ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เชฟจอจะมาพาทำ ครับเมนูนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เมนูนี้จะเป็นเมนู มาทำเคอร์แซลมอนก่อนนะครับเคอร์เรียกว่าเคอร์ จะทำเป็นแซลมอนกราฟแลก ทำเป็นแซลมอนกราฟแลก เอาหนังออกก่อนนะครับหนัง โดยเราจะทำเป็น2 step นะครับ2ขั้นตอนตอนนี้เราจะทำเป็นเคอร์ก่อนเป็นทำเป็น สีก่อน นี่ได้แล้วนะครับ ทำเป็นแซลมอนกราฟแลก ทำ2ขั้นตอนขั้นตอนแรกเราก็จะเอามา หมักกับ บีทรูทกับเหล้า วอดก้านะครับ หลังจากนั้นเราค่อยจะมาทำเครื่องโปะเป็น เราจะใช้ กลิ่นเป็นของดิวนะครับ มีดิวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเกลือ เดี๋ยวเราจะทำการทำเคอร์ก่อน อ้าว บีทรูทนะครับ บีทรูทสด อันนี้เดี๋ยวเราจะไว้ ทำสองขั้นตอน เดี๋ยวนี้เราจะไว้ ปั่นบีทรูทก่อน อันนี้ แซลมอน ทำเป็นสองขั้นตอนก่อน อันนี้เราจะหมักบีทรูทก่อน หมักกับเหล้าวอดก้า หมักเอาสีก่อน หมักไว้สักประมาณสัก6 ชั่วโมงนะครับ นี่เรียกว่าการเคอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำเป็นกราฟเหล็ก นะ แซลมอนกราฟแลคครับ ครับเราได้ขั้นตอนที่แล้วนะครับ นี่ก็คือการหมักด้วยบีทรูทแล้วก็ เป็นราก ดิวนะครับ อันนี้เราก็จะ แช่ด้วยเหล้าวอดก้า เพิ่มกลิ่น เหล้าวอดก้าเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปแช่ตู้ไว้ชิลไว้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาทำการ รสชาติเพิ่มรสชาติอีก จะกลิ่นหอมนะครับ นี่คือวิธีการทำเคอร์แซลมอนนะครับกราฟแหลกทำได้หลายรูปแบบนะครับ หลายรูปแบบมากเลยหลายสไตล์มากเลย แล้วแต่ละเชฟ แซลมอนกราฟแหลก special นี่เสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาเอาออกแล้วก็ค่อย มาหมัก ทำการเก็บเข้าตู้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีการหมักแซลมอนกราฟแหลก ครับทีนี้เราก็จะมาทำการเอาที่เราเคยไว้นะครับที่ครอบ ของ แซลมอนกราฟแหลกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปรุงแล้วก็ เก็บไว้ขาย <coughs> อันนี้เราหมักไว้6 ชั่วโมงแล้วนะครับแช่เย็นไว้ นี่เราก็จะมาเขี่ยออก อันนี้เราหมักบีทรูทไว้แล้วนะครับบีทรูท เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆครับใกล้ๆ นี่นะครับ นี่ สีสันอย่างสวยเลย นี่ เดี๋ยวเอาให้หมดเลยนะครับ คือแซลมอน เมื่อวานนี้เราหมักบีทรูท กับเหล้าวอดก้าแล้วก็ เหล้าวอดก้ากับ รากดิวนะครับ เดี๋ยวเราทีนี้เราจะทำการปรุง นี่เราก็จะได้สีสันอย่างสวยงามเลยนะครับ เคิร์ลแซลมอน ทีนี้เราก็จะมาทำการ หมักการปรุงนะครับปรุง เราจะใช้แบบเยอะเลยนี่ ปรุงด้วยผักชีทำ อ่อมครับ เยอะๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟคู่กับ สลัด ลาวด็อกสลัด เมนูเด่นช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับ เรายังอยู่ในอารมณ์ เฉลิมฉลองอยู่ อันนี้เราได้นะครับเร็ว อันนี้น้ำตาลทรายแดงเชฟจะใส่เหล้า เปอร์นอตไปด้วยนะครับเอากลิ่น เดี๋ยวเชฟจะพาทำนะครับ นี่เหล้าเปอร์นอต เหล้าเปอร์นอตน้ำตาลทรายแดง นี่นะครับเครื่องปรุง เมนูหลักก็เป็นดิว ผักชีลาวนะครับน้ำตาลทรายแดงเหล้าเปอร์นอต พริกไทยแล้วก็เกลือแค่นี้นะครับ ปรุง เราก็จะทำการปรุงนี้นะครับนี่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง พริกไทย นิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำสลัดอยู่ ริว ใส่เยอะๆเลยอันนี้ ไอ้เขียวกับแดงเจอกันมันจะเด่นขึ้นมาเลยนะครับ สีเขียวสีแดงเจอกัน เราก็จะกลับด้าน ถ้าทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม แซลมอนกราฟแหลกนะครับแซลมอนกราฟแหลก ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่ง <laughs> สองครั้งครับช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ เมนูเฉลิมฉลอง ด้วยพริกไทย เกลือนิดหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะเกลือไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเราก็จะรัดให้แน่นๆเลยนะครับเวลาเราไปหั่นไปสไลด์มันก็จะสวย อันนี้เดี๋ยวเขาจะรัดตัวอีกจะแข็งขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าน้ำตาลมันจะไปรัด น้ำตาลกับเกลือ เดี๋ยวเชฟจะเพิ่มกลิ่นเหล้าไปนิดนึงนะครับ อยู่ที่ใครชอบนะครับเหล้านี้เหล้าตัวสุดท้ายนี่ แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ อันนี้เชฟใส่เป็นเปอร์นอตแต่ยีนก็ได้นะครับยีน เหล้ายีน จะกลิ่นหอมมากเลย จะใส่นี่ เปอร์โนเหล้าเปอร์โน หอม นิดนึงนะครับใส่เพราะเอากลิ่นหอมหอม อาหารฝรั่งเศสใส่เหล้าฝรั่งเศส ทีนี้เราก็จะรัดให้แน่นเลยนะครับรัดให้แน่น จับทรงดีๆ แซลมอน แซลมอนกราฟแลก
อะไรนะ
แซลมอน
แซลมอน คืออะไร
เนี่ยสวยเลย แซลมอนกราฟแลก ไอ อะไรนะ ดองกับบีทรูทก่อน ดองกับบีทรูทกับไอใบผักชีลาวอ่ะ
มันคืออะไรเนื้อเหรอ
ปลาแซลมอน
อ๋อปลาแซลมอน
นี่
ไม่น่ากิน
เมนูอันนี้เขาจะทำแบบ อะไรนะ ยงคริสต์มาสกับปีใหม่
พรุ่งนี้ไม่ว่างนะคิวไม่ว่าง
มาได้ <laughs> แต่โต๊ะ10 คนน่ะดีแล้วสั่งมาก่อนนะค่อยชั่วหน่อยโต๊ะ20โอ้โห แม่งมืดเลยมันเลย ไม่ไปหาของอาหารอะไรไม่รู้มัน นี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนขายนะครับอันนี้แซลมอนกราฟแลก เสร็จแล้ว นี่เลย
มันโรยใช่ไหม